ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก แปดศูนย์ แปดศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก สามแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลหวยลาวสามัคคีในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ